ใส่ระดงอยู่ใส่ข้างล่างบ่
แม่นครับ กระด้งอยู่ข้างล่างครับยาย
เบิ่งที่ออกจนว่าเหลี่ยมว่าตัวนี้เล่าเห็ด
เฮ็ดลายบักอย่างเหลี่ยมงามครับ
มื้ออื่นเขาว่าสิมาตัดไม้ให้เล่าอยู่ดอกตัดอยู่เฮียนยาย
อืมบักอย่างงามว่ะตาเจนบักอย่างครับ
อ่าสี่ต้น
อันนี้เป็นจ่อขนาดเล็ก
ขนาด
เฮ็ดพิเศษให้ผมผู้เดียว
พิเศษพิเศษพิเศษเลยแล้ว
มีผู้เดียวเลยปกติสิมีจ่อใหญ่กว่านี้
แล้ว
ตาเจนมาบ่อยฟังได้บ่ว่า องค์ประกอบมันมีอิหยังแหน่แล้วก็เฮ็ดจั่งใดแหน่เฮ็ดยากบ่หม้องนี้บ่ครับ
กระดงเป็นกระด้ง
สานกระด้งก่อนแม่นบ่
เป็นเป็นเป็นกระด้งก้อน
แล้วทีนี้เฮ็ดจั่งใดครับ
บาดนี่ใส่นี่ก็คือว่าทักจังสั้นแล้วนั่น
อ๋อครับ
ทักจังสั้นแล้วก็มามัด
ครับ
คือมามัดเนี่ยเอาตอกใส่ตอกมัด
นี่บ่
มัดนี่ตอกมัดคือกันเนี่ยมัดไว้
อ๋อ มัดข้างล่างยึดกับกระด้งอะเนาะ
มัดไว้มัดไว้ มัดแล้วก็เกี่ยวอยู่นี่ละแล้วก็สอดไว้
ครับเนี่ยอ๋อครับ
อันนี้ก็ให้เป็นดูกมันไปเฮ็ดนี่ไป
นี่คือกระดูกครับ
กระดูกขึ้นเป็นกระดูก
เอิ้นว่ากระดูก
เออเป็นกระดูก
มีสี่ทิศแม่นบ่กระดูก
มีสีชิ้นมันคือว่า
อืมครับ นี่คือกระดูกมีสี่ทิศ
เป็นเครื่องหมายแบบว่าเป็นเครื่องหมายหลักขันทุ่งว่าก็เป็นเครื่องหมายบวก
ครับ
เออคล้ายๆอย่างนั้น
มันสิแข็งแรงบ่กระดูกน่ะอืมครับ
มันแข็งแรง แบบเป็นแข็งแรงอันนี้เขาเก็บตัวมอนชุกใส่ในนี่ก็
ครับ
ช่องนี้ก็ประมาณสองร้อย
ครับ
ช่องนี้ก็สองร้อยช่องนี้ก็สองร้อย
อืมพอดีเลย
สองสี่แปดนี่นะแปดร้อยโตได้
ครับ
สองกำหรือสามกำผมได้รู้ในช่องนี้
คือกลับประมาณเป็น
ประมาณกำหนึ่งมันจะต้องมันก็ยังน้อยก็ต้องหาสิบได้หาสิบโตผมได้
ครับ ครับ
ประมาณเขาเก็บมอนทุกได้กำ
ครับ โอ้
นั่นแหละ
บักอย่างคักเลย
ตัวนั้นก็ประมาณละสองร้อย
ครับ
เอาไอ้
นี่คือใส่จ่อเนาะยะ
ทัก ทักไปก็ใส่จ้อนี่แหละ
มันเฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่างนี่นี่
ไปได้อันไหนอีก
มันเฮ็ดเอาไปแขวนเอาไปตกแต่งอย่างอื่นก็ได้นี่ใส่จ่อนี่คือมันงาม เออ แสดงว่าได้อีกจ่ออีกอันหนึ่งแล้วนี่ครับ
บ่พ่อขนาดนี้ก็บ่พ่อบ่พ่อพื้นพื้นไอ้พื้นมันนั่นประมาณสองปองมันสองมันสองปอง
อืม ครับ
เราก็จักออกมาเป็นตอก
ครับ
ตอกแล้วก็สาน
อืม ใช้เวลาสานโดนปานใดครับตาเจน
แต่ว่าสานประมาณสองมือคุณแล้วกันมันนั่น
โอ้บักอย่างงามเลยครับประมาณสองมื้อเนาะ
มันมัน สองมือคุณแล้วมันคือแข็งทนท่านท่านก็
ครับ
แข็งทนท่านกระทัดรัดกระทัดรัดดี
สุดยอด เป็นงานฝีมืออันเดียวในโลกอะเนาะ
ไปให้ ไปให้ไอ้แดงดูเนี่ยไอ้แดงไอ้เมพัน
เออ
หักมันเป็นตออ๋อเป็นตาหักแกก็ว่า
มีอันเดียวในโลกอะเนาะ
นี่โลกนี่โลกนี่นี่
เจ้ามาเอาเด้อแม่แดงนี่ เราเฮ็ดข้าวอาจารย์แกงผู้เดียว
ขันใหญ่ก็นี่มันก็
บ่ บ่อยากบ่มัก
บ่มีที่ว่าง
บ่มัก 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 เอาอันน้อย
มันบ่มีที่ว่างอันนี้เป็นที่ว่าง
อันนี้มันกำลังพอดีเดะล่ะตา
ครับแต่ว่าแบบว่ามันก็มันก็บ่ได้หลายกันเวลานั่นน่ะ
บ่จำเป็นต้องเอาหลายดอก
แล้วว่าก็หลายอันก็หลายได้คือเอา
บักอย่างงามว่ะ
เฮ็ดไว้นี่เด้อ
มันบักอย่างงามมันงามโพดครับ
เฮ็ดไว้นี่หายากเด้อมันงามอีหลี
มันงามโพดบ่กล้าเลี้ยง
คันเจ้าท่าแสลกนี่ โอ้สุดยอดเลย
คันถ้าแทกหนอนก็สิตายเลยนี่
ตาเราดีแล้วบ่เห็นเลย